อยากเห็นนวัตกรรมตรงนี้ที่ภาคประชาชนเรียกได้ว่าถ้าพูดคำในทุกคนรู้จักกันเจ้าของกิจการวงพาณิชย์
ครับผมนะฮะก็พาไปดูที่พิษณุโลกเขาเปิดห้องต้นแบบเป็นแบบอบสูดดมไอระเหยสมุนไพรครับเพื่อช่วยผู้ป่วยโควิด สิบเก้า อันนี้จัดกันที่ศูนย์พักคอยจังหวัดพิษณุโลกครับ เดี๋ยวพาไปดูฮะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับทางด้านของนายแพทย์ปิยะศิริลักษณ์ครับรองอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์พร้อมด้วยดรสมไทยวงษ์เจริญและคุณธานินสมบูรณ์สารนะครับที่ปรึกษาคณะทำงานพืชสมุนไพรเพื่อชาติจังหวัดพิษณุโลกครับร้อยเอกอุบลพุทธรักษ์ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดพิษณุโลกนะครับแล้วก็คณะพร้อมกันส่งมอบเขาเรียกว่าห้องสูดดมไอต้มไอระเหยของพืชสมุนแพทย์ พืชสมุนไพรของแพทย์แผนไทยเพื่อสุขภาพ
ครับ
เพื่อส่งเสริมสุขภาพสำหรับผู้ที่เข้าพักรักษาตัวจากโควิด สิบเก้า ให้ได้เข้าห้องอบสมุนไพรเพื่อช่วยส่งเสริมสุขภาพแล้วก็ส่งเสริมเรื่องของการหายใจไม่สะดวกเพราะว่าแน่นอนเลยพอเชื้อโควิด สิบเก้า ส่วนหนึ่งเนี่ยมันจะไปส่งผลกระทบต่อปอด
ครับ
ทีนี้ห้องอบสมุนไพรแบบแพทย์แผนไทยแบบไทยๆที่เราเคยมีเนี่ยคือเหมือนกับว่าสูดดมไอระเหยของ สมุนไพรไทยพวกมะกรูด ตะไคร้อะไรอย่างเงี้ยฮะที่เป็นสมุนไพรไทยแบบดั้งเดิมเนี่ยก็น่าจะทำให้การหายใจแล้วก็ไปส่งผลต่อการกระตุ้นปอดให้ดียิ่งขึ้นนะฮะอันนี้ส่งมอบให้กับศูนย์พักคอยของจังหวัดพิษณุโลกแห่งที่หนึ่งที่บริเวณศูนย์กีฬาในร่มของโรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคมที่ตำบลท่าทองอำเภอเมืองนะครับโดยดรสมไทยวงษ์เจริญเจ้าของกิจการวงพาณิชย์เป็นผู้ออกแบบแล้วก็จัดสร้าง
ครับ
คุณสมไทยเนี่ยบอกครับว่าห้องสูดดมไอต้มไอระเหยของพืชสมุนไพรแบบแพทย์แผนไทยเพื่อสุขภาพเนี่ยถือว่าเป็นตัวแรกของประเทศไทยห้องนี้นะฮะเป็นแบบต้นแบบของประเทศไทยเลยในการทำห้องอบสูดดมไอระเหยสมุนไพรที่เป็นหมอกควันออกมาจากสูตรที่คณะทำงานพืชสมุนไพรเพื่อชาติจังหวัดพิษณุโลกดำเนินการมาให้
ฮะ เห็นว่าการจัดสร้างนะครับนี่เป็นต้นแบบนะครับเพื่อที่จะขยายสเกลต่อไปหากว่าผลวิเคราะห์ต่างๆในเรื่องของสุขภาพก็ตามแต่เดี๋ยวมาคุยท้ายรายการนะฮะว่า มีสามจำนวนสามห้องด้วยกันเป็นห้องโปร่งใสอย่างภาพที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับก็จะมีความสะอาดสามารถประกอบเคลื่อนย้ายได้ง่ายมันเป็นแบบน็อกดาวน์มีความสูงก็ประมาณชายไทยแหละครับหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรประมาณคุณเจตคุณผมนี่แหละก็ความลึกก็หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรความกว้างหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรท่อต่อเห็นเมื่อสักครู่เนี่ยครับเป็นสแตนเลสสตีลคุณภาพสูงเลยทีเดียวนะครับเป็นเกรดเครื่องมือแพทย์เลยปลอดสนิมเอามาใช้ประโยชน์ในสิ่งเหล่านี้เนี่ยจากหม้อต้มภาพเมื่อสักครู่นะท่านผู้ชมถ้าจะจะเห็นนะนี่เขาอธิบายอยู่ในเป็นหม้อต้มสแตนเลสขนาดห้าสิบลิตรด้วยกันใช้แก๊สในการหุงต้มนะครับปล่อยควันไอระเหยออกมาเขาบอกว่านะเขาบอกว่านั่งในนั้นเนี่ยจะโล่งสบายปลอดโปร่งเลยทีเดียว
อืม ครับถ้าใครเคยอบสมุนไพรที่เป็นห้องอบสมุนไพรแบบแบบตามวัดอ่ะ
ครับ
น่าจะพอจะนึกภาพออกนะฮะก็คือเป็นลักษณะของหม้อต้มนะฮะแล้วก็นำไอระเหยเนี่ยผ่านท่อเพื่อเข้ามาถึงอีกห้องหนึ่งที่มีคนนั่งอยู่
ฮะ
อ่ะนะฮะลักษณะจะเป็นคล้ายๆแบบนั้นแต่อันเนี้ยคืออย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพฮะไอระเหยจะผ่านท่อ
อ่า
มาแบบนี้นะฮะแล้วก็เข้าไปนั่งเพื่อสูดดมไอระเหยของสมุนไพรซึ่งสมุนไพรอย่างที่เขาบอกนะฮะว่ามีการคิดค้นเป็นสูตรที่คณะทำงานพืชสมุนไพรเพื่อชาติจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยไปคิดค้นมาว่าน่าจะส่งผลดีเป็นการกระตุ้นการหายใจเป็นการกระตุ้นให้ปอดของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยทำงาน ให้ดียิ่งขึ้น
ต้นทุน ต้นทุนต้นทุนก็ประมาณ
ครับ
สามหมื่นห้าพัน บาทสักนิดหนึ่งมาฟังความเห็นของนายแพทย์ปิยะศิริลักษณ์อันนี้รองอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับก็ได้ให้ข้อมูลนะครับว่า เป็นความร่วมมือความห่วงใยที่จะดูแลชาวพิษณุโลกให้ดีขึ้นสิ่งที่ได้ทำอย่างไรโดยการใช้สารทางการแพทย์แผนไทยเนี่ยอาจไม่ได้หมายถึงว่าเราจะใช้สิ่งนี้มาฆ่าเชื้อโควิดโดยตรงแต่ว่าเวลาที่คนป่วยเป็นโรคโควิด สิบเก้า หนึ่งก็คือร่างกายจะจัดการกับโรคนั้นด้วยด้วยตัวเองนะครับแต่ถ้าสมมติว่าร่างกายโดยทั่วไปดีแข็งแรงระบบทางเดินหายใจไม่มีความทุกข์ทรมานจากโรคนี้เนี่ยก็จะฟื้นตัวได้ไวซึ่งวันนี้ก็ได้มีการนำศาสตร์แพทย์แผนไทยเนี่ยมาผนวกความคิดที่เป็นเชิงวิศวะนะฮะของดรสมไทยวงศ์เจริญดีไซน์ออกมาก็เห็นภาพกันแล้วแต่ทั้งหมดนี้เนี่ยไม่ว่าจะอยู่ในสาขาไหนวิชาชีพใดก็ล้วนมีความห่วงใยต่อสถานการณ์โควิด สิบเก้า